ไปดูการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ นับว่าเป็นการยึดของกลางที่เป็นยาบ้าได้สูงที่สุดในรอบปีเลยนะครับ แล้วก็สามารถคุมตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 6 คน เดี๋ยวผมจะมาเฉลยนะครับว่าของกลางยาบ้าเนี่ยยึดได้กี่เม็ดครับ คุณผู้ชมลองดูที่อยู่ด้านหน้าตำรวจกันก่อนนะฮะของกลางครับเป็นยาบ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 426 กระบี่ตรวจยึดได้ มีนายอังกูลลีลาเทวกุลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำมาแถลงผลการปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับพร้อมจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 6 คน หญิง 2 คนชาย 4 คนเป็นชาวจังหวัดสตูลสงขลาและยะลา ของกลางที่ตรวจยึดได้ครับเป็นยาบ้า 1,376,000 เม็ด เยอะมากนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีรถกระบะแล้วก็รถเก๋งรวม 3 คันโทรศัพท์มือถืออีก 6 เครื่อง ทั้งหมดถูกจับกุมได้ริมถนนสาย 44 เซาเทิร์นกระบี่สุราษฎร์ธานีในพื้นที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่และอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อคืน 31 สิงหาคมที่ผ่านมาขณะที่กลุ่มนี้นำยาบ้ามาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อลำเลียงส่งต่อให้กับเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้ต้องหาสารภาพครับว่ารับจ้างขนยาบ้ามาจริงวางไว้ตามจุดที่นัดหมายเพื่อให้เครือข่ายมารับต่อแต่ถูกเจ้าหน้าที่วางแผนเข้าจับกุมเสียก่อนซึ่งการตรวจยึดครั้งนี้ถือว่าเป็นการจับกุมและสามารถยึดของกลางเป็นยาบ้าได้มากที่สุดในรอบปีของจังหวัดกระบี่ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อหากับกลุ่มผู้ค้านะครับร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าโดยการมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย อันเป็นการกระทำและการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนพร้อมกับคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนและเตรียมตรวจสอบเส้นทางการเงินและทรัพย์สินเพิ่มเติมเพื่อขยายผลติดตามผู้ร่วมขบวนการอื่นๆครับ